สวัสดีครับ ผมมังวามินาซังเอ็มเดสครับพบกับเอ็มอีกแล้วนะครับ ก็ ว่างมาทำคลิปก็เราก็มาทำคลิป ไว้ให้เพื่อนๆมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันนะครับ นี้ครับมี หัวข้อของวันนี้คือ ญี่ปุ่นขี้แกล้งครับแบบผมก็ไม่ได้ไปว่าว่า คนทั้งหมดเป็นอย่างนั้นนะแต่เรื่องมันมีอยู่ว่า คือ พ่อเลี้ยงผมอะโอโตสั่งนะครับก็ แกก็บอกว่าเออทำงานบริษัทเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ย จะชอบกลั่นแกล้งกันนะเพราะว่าแม้แต่คนญี่ปุ่นเองหรือเพื่อนผมที่เป็นคนญี่ปุ่นฮารุนะซัง เนี้ยเขาก็บอกว่า เขาว่าถูกแกล้งในที่ทำงานอะค่อนข้างเยอะเลยนะ เราก็ เราก็ไม่ได้คิดอะไรครับเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็ทำงานเฉยๆบางทีก็อาจจะมีบ้างเราไม่คิดอะไรคือ ก็เลยอ๋อ ในที่ทำงานอะ ก็ ก็มีนะแต่เดี๋ยวผมจะ เล่าตอนที่ผมไปฝึกงานปีที่แล้วนะครับมันจะต่อจากคลิปเมื่อสองสามคลิปก่อนนะครับที่ไปฝึกงานที่จังหวัดชิกะนะครับ ก็คือไปพักโรงแรมครับ โรงแรมหนึ่งใกล้ๆกับสถานีรถไฟซึ่งตรงนั้นน่ะเป็นค่อนเป็นชานเมือง เป็นชานเมืองครับทีนี้ โรงแรมก็ไม่ดีคือ business hotel อะครับมัน มันก็จะเป็นห้องเล็กๆ มีเตียงเล็กๆมีห้องน้ำในตัวแต่อันนี้ มีควบควบเตียงใหญ่ไปด้วยทีนี้ตอนนั้นนะมันเป็นหน้าหนาวครับคุณพิจิกา ก็เริ่มหนาวแล้วคนไทยอย่างเราเราอย่างเราเราเนี่ยหนาวครับหนาวจะหนาวนะครับถ้า ถ้า คนเมืองร้อนนะครับ เออก็หนาวครับ แต่ผมก็พอทนได้ครับแต่ทีมงานเนี่ย หนาวโอเคครับ วันแรก วันแรกก็แบบ เปิดไปเปิดแอร์ เปิดแอร์ไปครับเฮ้ยแอร์เย็น <laughs> อื้อหือ แอร์เย็นเลย แอร์เย็นเลยคือแบบงงมากเลยเอ้ยทำไมแอร์เย็น ปุ๊บ โอ้ก็ทนหนาวกันครับทนหนาวกันเพราะว่าหนาวผ้าห่มมันเอาไม่อยู่ไหมครับปกติจะเปิดฮีเตอร์เปิด stove อย่างเงี้ยครับ ก็ ก็ไปคุยเช้ามาก็คุยคุยกับ reception ครับเอ้ยมี ปัญหาอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยก็ บอกว่า บอกว่าแอร์เนี่ยแอร์เนี่ยมันไม่อุ่นนะ เขาก็บอก ฮะเหรอ ผมเปิดให้แล้วนะ เงี้ยตอนเช้าที่ไปทำงานก็เลยแวะคุยเขาผมบอกผมเปิดให้แล้วนะ ทีนี้เขาก็เดินไป ไปดูไปดูตรงที่จุดเปิดแก๊สเปิดน้ำเปิดอะไรของแต่ละห้องครับเขาว่าเอ้าลืมเปิด เฮ้ยเราก็ไปโทษอีกคนว่าอีกคนน่ะบอกให้หนูอีกคนเปิดแล้วไม่เปิดแล้วเนี่ย แกก็ทำหน้าตาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว วันนี้เปิดเดี๋ยววันนี้เปิดให้เดี๋ยวคืนนี้เปิดให้ อืม คืนนี้เปิดให้อย่างเงี้ย ผมก็ผมกับทีมงานก็ทนหนาวกันทนหนาววันไปหนึ่งคืนครับ ทีนี้คืนที่สองคืนที่สองมาเปิด ไปเปิด แอร์อีกครับเราจะเปิดฮีเตอร์ของแอร์ แอร์คอนที่ญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะทำได้ทั้งเย็นแล้วก็ร้อนนะครับก็จะเป็นได้ทั้ง ฮีเตอร์แล้วก็เป็น air conditioner นะครับ ก็คือ เฮ้ยเปิดไปเนี่ย ยังหนาวอยู่ ผมว่าเอาโดนเล่นแล้ว คุยแชทไลน์กับทีมงานทีมงานก็บอกโอ้ยยังหนาวอยู่พี่ ก็เลยเออลงไปคุยกับ ที่ reception บอกว่าเออทำไม ถึงหนาว เออมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเปิดฮีเตอร์ให้หรือยัง เปิดแก๊สให้หรือยังเปิดอะไรพวกนี้ครับ ปุ๊บเขาบอกเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว เราก็แบบ เปิดแล้วจริงเหรอไปดูหน่อยสิเนี่ย หรือไม่ก็เออ เนี่ยขึ้นไป ขึ้นไปที่ห้องกับผมเลย ไปดูกันผมคือตอนแรกผมบอกเปิดแล้วก็จะนั่งอยู่ตรงนั้นไม่ยอมลุกไปคือเริ่มเราก็เริ่ม เราก็เริ่มไม่ค่อยโอเคแล้วครับเราก็เริ่มไม่ค่อยโอเค เพราะเขาเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเนี่ยคือเขาไม่ยอมที่จะไปลุกไปดูตรงจุดที่เขาเปิด เปิดฮีเตอร์ให้เราเลยผมก็เลยแบบกวักมาเลยลุง ไปขึ้นไปที่ห้องไปด้วยกันไปดูว่ามันหนาว เดี๋ยวจะตายเดี๋ยวจะตายเนี่ยทีมงานอีกสองคนเนี่ย เออ เขาเป็นคนบ้านเมืองร้อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะมีปัญหานะเนี่ย สรุปไม่ไม่ไม่ยอมขึ้นไป ไม่ยอมขึ้นไปไม่ยอมขึ้นไปที่ห้องกับผมครับแกก็เดินไปแล้วแกก็ เหมือนไปทำไปเปิดสวิตช์หรืออะไรแกก็บอกโอ้จัดการให้แล้ว reset ใหม่แล้ว reset ใหม่แล้วแกก็อ้างของแกไปเรื่อยครับ อืม ผมก็เออ ถูกแกล้ง อ่านี่ผมคิดเองอะเขาอาจจะหวังดีเออเขาอาจไม่ตั้งใจไม่รู้แต่ในความคิดนะผม ในสถานการณ์ที่เฮ้ยเรา ดูเขาไม่ค่อยที่จะ support หรือสนับสนุน คนต่างชาติอย่างเราเลยเนี่ย เห็นว่าเป็น คนต่างชาติหรือเปล่าหรือแกล้งหรืออะไรพวกนี้ครับแต่ ใน ในปกติเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาก็แกล้งกันนะเขาก็แกล้งกันนะ อย่างโอโต้ซังแกก็เล่าให้ฟังเพื่อนผมฮารุนะซังแกก็เล่าให้ฟังหลายๆคนก็เล่าให้ฟังนะครับแต่ก็ไม่นึกว่า จะ มาเจอกัน มาเจอแบบนี้นะครับก็ ช่วงแถวๆนั้นก็เป็นบ้านนอกด้วยนะครับ ก็ ถ้าท่านใดพูดภาษาอังกฤษไปเที่ยวญี่ปุ่นพูดภาษาอังกฤษพูดภาษาญี่ปุ่นได้ครับ เรื่องน้ำน้ำอุ่นต้องใช้ได้น้ำเย็นต้องใช้ได้แอร์เย็นต้องใช้ได้แอร์อุ่นต้องใช้ได้พยายามเช็คดีๆนะครับถ้าไปพวก business hotel business hotel พวกนี้จะเป็น คล้ายๆนะอย่างที่ผมแจ้งไปเป็นห้องเล็กๆ เตียง ห้องน้ำแล้วก็โต๊ะอีกนิดหน่อย เพราะว่าเอาไว้พักคนเดียวเวลา คนญี่ปุ่นเข้าไปชุดโจก็คือการไปทำงานนอกสถานที่หรือต่างจังหวัดอะไรพวกเนี้ย พวก business hotel แบบเนี้ยครับเขาจะนิยมมากคืนละ ตอนนั้น ถ้าผมจำไม่ผิดก็ห้า6,000 เยน5,000 เยนต่อคืนนะครับต่อคืนแต่ service ก็ไม่ได้ดีมากมายแถม บางที่ก็ไม่มีอาหารเช้าบางที่ก็มีอาหารเช้าแต่ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้ก็คือแชร์ประสบการณ์ว่า คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาแกล้งอยู่นะ ทีนี้อันเนี้ยคือตอนที่ช่วงที่ผมไปเที่ยว ไปเที่ยวเออไม่ใช่ ไปทำงานของปีที่แล้วแล้วก็เจอมาทีนี้ถ้าเป็นประสบการณ์ในอดีตถามว่าเคยเจอไหมเคยเจอครับ เคยเจอครับคือ ถูกบริษัทก่อนหน้า นะแถวแถวแถวปิ่นทองอะครับ <laughs> เอ่อ ญี่ปุ่นเขาก็ ผมก็ไม่รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นคือค่อนข้างที่จะมีการเมืองญี่ปุ่นหลายฝ่ายนู่นนี่นี่นั่นอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ โอเคเวลาเขามีการเมืองกันเองเนี่ยเขาก็จะตีกันเองแต่เวลาเขามีอะไรกับปัญหากับคนไทยเนี่ยเขาจะจับมือกันนะครับเขาจะจับมือกันอันนี้เดี๋ยวค่อยเล่าไปอีก part หนึ่งทีนี้สิ่งที่ผมโดนนะครับคือโอเคมันวันนั้นมัน คือสิ่งอันนี้คือสิ่งที่ได้ยินมานะได้ยินมาไม่ได้ยินมากับตัวเองได้ยินมาจาก คนอื่นพูดอีกทีหนึ่ง ญี่ปุ่นพูดอีกคนหนึ่งพูดให้ฟังซึ่งไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงแต่เรื่องที่เกิดขึ้นครับผมโดนมากับตัวเขาบอกว่าเขาเอาผมเนี่ยเมื่อก่อนเป็น Assist Manager อยู่สามแผนก เอาผมเนี่ยไปเปรียบเทียบกับ Assist Manager อีกคนหนึ่งที่เป็น Production QC QA แล้วของผมเป็น Manufacturing R&D แล้วก็ Sale ทีนี้ของผมเนี่ยคือก็จะเป็นงานวิศวกรรมงานเขียนแบบออกแบบงานวางแผนดูแผนงานอะไรพวกเนี้ย ก็จะไม่ได้ action เท่ากับทาง Production QA QC หรืออะไรพวกเนี้ยครับอยู่ดีมันก็ มีคนญี่ปุ่นนะถามว่าเออทำไมตำแหน่งของเอ็มกับตำแหน่งของคนนั้นน่ะเท่ากันแต่ทำไมดูเอ็มว่างงานเฮ้ย เฮ้ยใช่ไหม มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นคือ แต่ละตำแหน่งแต่ละ position เนี่ย มันก็มีความยุ่งมีความว่างไม่เหมือนกันตอนที่ผมเขียนแบบตอนที่ผมดีไซน์ตอนที่ผมเขียน SolidWorks หรือตอนที่ผม ทำงานเนี่ยเขาไม่ได้มาดูไง แต่เวลาไปประชุมเนี่ย เขาก็เห็นอีกคนนึง action เขาก็เริ่มเปรียบเทียบว่าเอ้ยตำแหน่งเท่ากันทำไม เอ็มดูว่างงาน ปุ๊บเท่านั้นแหละครับ นายผม นายผม เอาโต๊ะ เอาโต๊ะอันนี้ครับ โต๊ะสำนักงานนะครับโต๊ะสำนักงานเนี่ยไอเนี่ย ร้อยยี่ ร้อยยี่คูณ600หรือ120คูณ80เซนนะครับ เอาไปทำอะไรครับ เอาไปต่อขาครับ เอาไปต่อขา เพื่อที่จะยกสูง ยกสูงไปทำอะไรครับ ยกสูงเนี่ย ยกสูงเพื่อให้ มันเป็นระดับเดียวกับคนยืนทำงานครับ แล้วมันก็บอกว่า ให้ผมอะไปยืนทำงานข้างนอก เอาโต๊ะผมไปต่อขาแล้วไป เอาไปไว้ข้างนอกหน้างานหน้าลายตรงลายลายผลิต ตรง เกมบะ ก็ เราก็ไปบอกว่า เอ็มอ่ะเข้าไปทำงานสิเข้าไปทำงานไปยืนอยู่ในลาย จะได้ไปจับผิดช่าง จะได้ไปจับผิดช่างนะครับ จะได้ไปจับผิดช่างว่าช่างอู้งานหรือเปล่าหรือไม่ได้อู้ ปุ๊บ คนที่เขาอย่างผมทำงานเนี่ยเขียนแบบอะ มันเขียนไม่ได้ครับออกแบบดีไซน์ หรือทำอะไรอย่างเงี้ยคือมันทำไม่ได้ครับ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นครับแล้วผมก็โอ้โหร้อนมากเลยเก้าอี้ก็ไม่ให้มาพัดลมก็ไม่ให้ ปวดหลังก็ปวดปวดขาก็ปวด เนี่ย เอาแอซิด เอาแอซิเจอร์ที่ควบกับล่ามไปด้วยครับไปยืนอยู่ในไลน์ครับ8 ชั่วโมง ตั้งแต่เช้าเย็นเย็นผมโดนอย่างนี้อยู่ประมาณ3 สัปดาห์ ประมาณ3 สัปดาห์เนี่ย ผมดูแล้ว ช่วงแรกผมก็ไม่ไหวผมก็เข้าไปนั่งพอเข้าไปนั่งนายผมบอกเอ็มเอ็มไปยืนข้างนอกไปไปเดี๋ยวไปยืนด้วยพอไปยืนด้วยเขาประมาณ ญี่ปุ่นที่เป็นนายผมอะไปยืนด้วยอยู่ประมาณ 3 นาทีไม่เกินนี้แกเข้าไปนั่งข้างในแล้วปล่อยผมอยู่คนเดียว เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยสองสามรอบผมดูแล้วอ๋อแกล้ง แล้วก็ไปปั่นกันเองแล้วก็ไปแกล้งมีการเมืองหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่สิ่งที่ผมเจอคือผมถูกแกล้ง พอผมถูกแกล้งเสร็จผมก็ ไม่ไหวแล้วมันปวดหลังมันกระทบต่อสุขภาพละ ผมก็เลย ผมก็เลยเฟดตัว มาจาก บริษัทนั้นนะครับบริษัทนั้น ฉะนั้น ก็อันนี้ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะครับท่านอื่นๆเพื่อนๆอื่นๆที่อยู่ ที่เป็นล่ามหรือทำงานกับญี่ปุ่นครับ อาจจะเจออย่างอื่นอาจจะเจอ ที่มันเลวร้ายกว่านี้หรือนิดๆหน่อยๆนะมาแชร์กันได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นหัวข้อ ที่พอดีผมนึกได้ว่าโตซังแกเคยบอกอย่างนี้เพื่อนผมก็เคยบอกอย่างนี้แล้ว ประจวบเหมาะที่ ประจวบเหมาะที่ผมจำได้ว่าผมก็เคยโดนมาเหมือนกันแฮะมันก็เลยมาแชร์ให้ฟังนะครับฉะนั้นแม้แต่คนญี่ปุ่นด้วยกันเองเขายังแกล้งกันเองเลยครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่ โตซังแกบอกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ในสังคมการทำงานที่เป็นสลารีแมนนะครับก็คือเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ในบริษัทอยู่ในไคชะอยู่ในโคโจนะครับ ยังไงก็โดนครับแม้แต่ไปเที่ยวนี่บางทีก็โดนเช่นกันนะครับ พูดถึงเรื่องไปเที่ยวเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีอีกเคสหนึ่งเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังตอนที่ไปช้อปปิ้งนะครับไปช้อปปิ้งโอเคครับประมาณนี้ก็แชร์เรื่องที่ถูกแกล้งมานะครับท่านใดที่โดนนู่นโดนนี่มาก็มาแชร์กันได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวฝากติดตาม EP ต่อๆไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ